รอมัน รอมัน มันก็ย่างไปนั่น รอมาอีก รอมาอีก มันกินตัวนี้ก่อนนิดนึงนะ รอมัน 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 แรงๆ มันค่ำแล้ว ค่ำแล้ว ไป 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 เอา มันเลีย เอ้ย เลียน้องมุกพุ่นน่ะ งัวเลียน้องมุก เพิ่นฮักกันขนาด ฮักกับงัว สบายดี สบายดีทุกคนเนาะ นี่บ่าว kikeo อีกคลิปหนึ่ง จะพาทุกคนไปเบิ่งกิจกรรมของแม่เฒ่ามิตร แล้วก็น้องมุก เพิ่นจะเอางัวเข้าแลงเนาะ ซึ่งจะเป็นอะไรไปติดตามรับชมพร้อมกันเลย นี่กำลังเดินทางไปนำกัน เพิ่นกำลังย่างลงไปหั่นแหละ ถ้าได้ว่าไปไวแท้เด้ หลังจากมื้อสวยเพิ่นเอางัวกินน้ำ แล้วก็เอาไป บัดนี้จะเอางัวเข้าแลงเนาะ ได้เวลา คายแลงแล้วเนาะ คายค่ำลงแลง แล้วก็เอางัวเข้าแลง ทีนี้ก็มีแต่เสียงธรรมชาติ เสียงนก เสียงแมงต่างๆ ไปซั่นเนาะ แม่นหยัง ดอกหยัง โอ้ ดอกนั้นบักงามเนาะ กินได้บ่ กินบ่ได้ นี่ทุกคน เป็นดอกมันหยังนะ ถึงนะ งามเลยนะ นี่ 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 ดอกมันนะ โอ้ นี่หักแล้ว <laughs> งัวมัดไว้บ่อนเก่าพุ่นเด้อมุก มัดอยู่นี่ก่อนนี่ เบิ่งเขาเจ้าเอาใจใส่ในการเลี้ยงงัวซั่นดา มาเบิ่งนำกันนะทุกคน ได้เวลาจะเอางัวเข้าคอกเข้าแลงแล้ว กลับไปนอนแล้ว อยู่ไส มีจักโต ครบบ่
จักโต
โตหนึ่งอยู่ไส เออ พี้นะโตหนึ่งมุก แม่เฒ่ามิตร อยู่พี้โตหนึ่ง โตสีขาว โตแม่นี่ พุ้นโตหนึ่งนี่ กลับ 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 แม่นว่าเอิ้นเข้า เข้าแลง ไปลูก ไปลูก ไปคอก ไปคอก <laughs> น้องมุกว่า เออ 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 เห็นหามาหันตอนอันน่ะ งัวเข้าไปแลงโอ เออ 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 โตหนึ่งเด้ โตดำไปไส
ไปขุดมันติ นั่นเป็นนี่
ดำ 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 ไปสิเด้อ โตดำเนี่ย โอ้ เนี่ยโตพี่ดีงามนะ โอ้ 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 มา มา เออ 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 เราอยู่ลุ่มพุ้นเด้ มึงดูอยู่ไสโตดำน่ะ ไป เออ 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 <laughs> มาแล้วบ่ บ่เห็น ตัวบักใหญ่ทุกคนนี่ ใหญ่แฮงใหญ่ว่า อ๋อ จากคนอุ้มพ่อแม่ ถ้าอยู่ไกลเบิ่งเลยเนี่ย มันสูงสิ เฮ็ดเป็นบ้านต้นไม้เนาะ ปลูกต้นไม้สักเฮือนนั้น เฮ็ดเฮือน เออ อยู่พี้ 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 แม่นบ่ เออ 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 เห็นเสียงคือน้องมุก น้องมุกเอิ้น เออ เออ มันจะมาซั่น เออ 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 <laughs> น้องมุกเนาะ เออ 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 สิวะ นี่ เออ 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 นี่คือเอิ้นงัวเข้าแลง เออ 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 อ้าว ไปไสบ่นั่นน่ะ มันอยู่พี้เด้อแม่เฒ่ามิตร มันอยู่ลุ่มพี้นี่ ทางนี้พี้น่ะ อยู่ทางนี้นี่นะ นี่ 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 เออ เห็นบ่ ไปเอิ้นมันมา เออ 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 ได้ยินบ่ นี่ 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 บ่ มันคล้องหั้นเด้ ต้นไม้แน่งหั้นเด้ อ้าว โทษ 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 มากับนั้นกัดกัน ไปเอิ้นมันไป มุก เอิ้นตัวดำมาไป
แม่ มันลงหักของก็หักแม่
<laughs> มากับงัวมันไล่กัน มันฆ่ายังวะ โอ้ มันกินบ้าอันนั้นพุ้นน่ะ ทกเอา ทกเอาอยู่หั่นอยู่เด้ โอ้ แม่งนี่ไล่แฮะ เออ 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 มาแล้วบ่ มาแล้วบ่ เออ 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 จะไปเอาอยู่พุ่นทำไม อันน่ะ ได้ละบ่ มันคายัง บ่เป็นหยังเนี่ย มันบ่มาเนอะ ไล่มันมา มันมีเสือกเนอะ อ๋อ น้องมุก อันมาจะไปซอกกัดไล่ตั้งนะ อ้าว ตัวนี้คือตัวใหญ่เฮ้ยเว้ย ตัวดำใหญ่ดีเนาะ ตัวใหญ่ดีเนาะ ไป พุ่นน่ะ ตัวนั้นไปพุ่นแล้วลูก มุก ไป มา มา นำมา นำก้นมา นำก้นมา มา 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 มันเกลือไว้ไปปุ้งไปอยู่พุ่นนะทุกคน ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ นี่แหละคนป่าของแท้ เลี้ยงงัว อยู่ในป่าแท้ๆ เนี่ย ป่าใหญ่ดงลึก แม่นบ่ นี่นะมุก ยังบ่มาปานนี้ซั่นนะ ไล่ตัวนี้นะมิด แม่เฒ่ามิด แม่เฒ่ามิด เจ้าไล่ตัวสีแดงนี่ก็มันก็มานำแหละ แล้วก็มานำกันหมดแหละ คันตัวสีแดงนี่มานะ <laughs> ไล่ไปไล่โคงทางกลเท่ากัน แปลงน้าสบได้แรงล่างกับอีกเอาได้ลองเบิ่งก่อนเด้อ โอ้ย โอ้ ไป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  ไป ไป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  ไป ไป ขึ้นไป แรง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  ไปแรงไปแรงไปแรง ไปไป ไปแรง
ไป
ไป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  ไปแรง
ไปแดง
ไปแรงไปแรงไปแรง ไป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  ไป ไป ไปแรงไปแรง ได้ไปไปแรงไปแรงไปแรงไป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  ไปแรงไปแรงไปแรงไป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  ไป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  ไปแรงไปแรงไปแรงไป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  ไป ไปแรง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 ไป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  มาเนี่ยมากวนเต็มงัวนี่ ไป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  เออ ไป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  มันจะย้องมันจะกัดทุกคนไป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  เฮ้ย เฮ้ย ไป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  ตัวแดงไปไหม ไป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  แรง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 ไปไปไป ไปแรงไปแรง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  กินเนอะเอาน่ะ ไปไป แรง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 ไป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  ไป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  ไป มันได้ยินเสียงนี่เสียงแกงไม่แซ่เนี่ย ฟิวฟิวเนี่ยไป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  ເປັນກິດຈະກຳຂອງນ້ອງມຸກໃນແຕ່ລະມື້ກັບແມ່ເຖົ້າມິດເນາະ ເພິ່ນເອົາງົວເຂົ້າແລງ ງົວອອກແລງ. ໄປ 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 ໄປໃສ ໄປທາງໃດ ແລ່ນຢູ່ໃສ? ຮະ? ເທິງພຸ້ນນີ້ ບ່ອນຜ້າບັດພຸ້ນນະ. ໄປ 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 ແລ່ນ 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 ໄປເຖາະ ໄປເຖາະ ໄປ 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 ໄປ. ແມ່ຍ່າງນຳໜ້າແມ່ ມັນຈະໃຫ້ຍ່າງພຸ້ນແມ່ ມັນຈະໂຄ້ງພຸ້ນຕິນະ. <laughs> ແດງນີ້ໄປຍົກມະຍະຢູ່ເນາະ. ໄປເລີຍ ດຶງຂຶ້ນໄປເຖາະ. ໄປ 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 ກິນໜໍ່ກ້ວຍ ກຳລັງແຊບໂອ້ ມັນອ່ອນກ້ວຍນີ້. ໄປ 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 ຮະ ກິນບໍ່ນີ້? ເອົ້າ ນະ ບໍ່ກິນ. ໄປ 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 ໄປທາງໜ້າ ໄປຈູງໜ້າໄໝ ໄປຈູງທາງໜ້າມັນໄປ ຈຶ່ງຊິໄປ. ຂຶ້ນໄປຫັ້ນໄປນີ້ ໄປ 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 ມາ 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 ໄປ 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 ເອົ້າ ໄປ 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 ໄປ.
ໂອ້ຍ ມັນມີກິນນອກນີ້ນະ
ມັນກິນໜໍ່ກ້ວຍນີ້.
ມາຕຸລິງນີ້ນະ.
ໄປ ໄປ ໝົດແລ້ວ ໄປກິນມາ ເອີ້ນ ໄປ ໄປ ໄປ. ຕົວນັ້ນໃຫ້ມັນກິນອ່ອນໆແນ່. ລອນໄປ ຢ່າລອນຂຶ້ນເທິງ ບໍ່ຕ້ອງໃຫ້ມັນກິນເທື່ອ ລອນໄປ ເອົາ ລອນໄໝ ລອນໄໝ ໄປ ໄປລອນໄປ ເອົາ ມັນດຶງ ລໍໝໍ້ເດີ ໂອ້ ລໍໄກ່ໂພດ ລໍບໍ່ໝໍ້ດອກ ລໍບໍ່ໝໍ້ມັນກ່ອນ. ໄປ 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 ໄປ. ນັ້ນແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ ໄປນະ ໄປ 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 ມັນຂຶ້ນໄປເທິງແລ້ວກິນໄໝ ນັ້ນແຫຼະ ລໍນັ້ນແຫຼະ ໄປນະ ໄປຊະໄດ ມັນກໍໄປເຫາະ ໄປ ໄປ ເອົາມາໝໍ້ອີກ ມາໝໍ້ອີກ ລໍມັນ ລໍມັນ ໝໍ້ມັນ ມັນເອງ ມັນກໍຍ່າງໄປນັ້ນ.
เออ รอมาอีก รอมาอีก เออ มันกินตัวนี้ก่อนนิดนึงนะ เออ รอมัน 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 เออ แล่ง แล่ง มันค่ำแล้ว ค่ำแล้ว เฮ้ย ไป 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 แล่งแล้ว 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 ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว ไป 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 แล่ง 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 ไป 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 เออ ดีไหม ไม่รอ ไป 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 เฮ็ดตันตัว ไป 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 รอมันตื่นไหม เออ รอมอๆ นะ บ่ต้องรอไกลหลาย ไป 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 เออ ให้มันกินได้แล้วก็รอมันได้ โอ้ ไป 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 ไป
นี่ นี่ นี่
เออ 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 มอๆ ก็ให้มันดึงย่างแล้วค่อยถก เออ ให้มันกินซะเนี่ย ไป เราดัง มีฟืนมาดังให้มันบ่ มีดังไฟบ่ ไป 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 ฮอดแล้วบาดเนี่ย เออ มัดไว้ เอา นี่ บ่อนแล่งงัวแล่งควายเพิ่น อ่ะ วัดน้ำมุง มา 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 แล่ง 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 น้ำมุงมาแล่งงัว ว้า อันนั้นยังเต็มปากอยู่ ยังกินอยู่ น้องมุกแล่งงัว มัดเชือกเป็นบ่ เป็นดีดักเนี่ย
นี่ ไปมัดไว้ไกล มันมัดหัน
นี่ ในมุงห้องงัว แล้วเนี่ย ไฟบ่ดังใส่เลย เฮ็ดอันนี้เลย โอ้
ຈູບໄດ້ບໍ່ ຈູບໄດ້ບໍ່ ຈູບໄດ້ບໍ່
ນີ້ ຈູບໄດ້ບໍ່ ຈູບໄດ້ບໍ່ນີ້. ເອົາຕົວຜູ້
ໂອ້
ຂ້າວນັ້ນກິນນີ້ ນີ້
ມັນກໍມານີ້ນີ້. ເອີ ຂ້າວນີ້ຄືວ່າຟັງຄວາມຢູ່ເນາະ ບໍ່ທັນໄດ້ມັດເລີຍ.
ມີແຕ່
ແລ້ວມານອນນຳກັນໝົດນີ້.
ຄືນອນນຳກັນໝົດເລີຍ.
ເອີ ດີໆ ຊັ້ນນະ. ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ເອີ ມື້ນີ້ໄປເອົາຟືນມາດັງ. ເອີ ຈະເອົາຟືນມາດັງມື້ໜຶ່ງນະ. ແມ່ເຖົ້າມິດເພິ່ນໄປເອົາຟືນມາດັງວ່າຊັ້ນ. ອ້າວ ມັນເລຍ ເອີຍ ເອີ ເລຍນ້ອງມຸກພຸ້ນນະ. ເອີ ງົວເລຍນ້ອງມຸກ ເພິ່ນຮັກກັນຂະໜາດ ຮັກກັບງົວ. ເອົາຟືນມາດັງພຸ້ນນະ ເພິ່ນຟັນຟືນຢູ່ພຸ້ນແລ້ວ. ເອົາເນາະ ຖືວ່າຕອນນີ້ກະເປັນກິດຈະກຳຂອງນ້ອງມຸກໃນແຕ່ລະມື້ເນາະ ແລ້ວກະທຸກໆແລງ ເພິ່ນກະຊິ ຫຼັງຈາກແລງງົວແລ້ວ ເພິ່ນກະ ອາໂທ້ ຫຼິ້ນຕາມພາສາເດັກນ້ອຍ ເພິ່ນມີເຄືອເຂົ້າພຸ້ນນະ. ເຕີເຕີ ມາກ້ວຍໃຫ້ ມາແກ້ວກ້ວຍໃຫ້ ກ້ວຍໃຫ້ ບໍ່ເອົານີ້. ອ້າວ ບໍ່ຂາດຫວານີ້ນະ ເຄືອເຂົ້າແຂງບໍ່? ໂອ້ ແຂງຢູ່ໃດ ຕິວດິວ ຕິວດິວ. ແລ້ວເພິ່ນກໍໄປແລ້ວ. ບໍລິເວນນີ້ຕົ້ນໄມ້ກໍຍັງໃຫຍ່ຢູ່ເນາະ ຍັງຫຼາຍຢູ່. ເອົາລະທຸກຄົນເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຕ້ອງຂໍຂອບໃຈນຳພໍ່ແມ່ທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຮັບຟັງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເນາະ ໃນການພາລະກິດຂອງນ້ອງມຸກໃນຕອນແລງທີ່ເອົາງົວເຂົ້າແລງ ເປັນກິດຈະກຳປະຈຳວັນແຫຼະທີ່ຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານແຫ່ງນີ້ເນາະ. ສະນັ້ນກະບ່າວ kikeo ມາຮອດນີ້ກະຢ່າລືມຄືເກົ່າເນາະທຸກຄົນເນາະ ໜຶ່ງໄລ ໜຶ່ງແຊ ໜຶ່ງຄອມເມັນ ໜຶ່ງກຳລັງໃຈ ແລ້ວກະທີ່ສຳຄັນຄືບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ ແລ້ວກະຮັບຊົມຄລິບບ່າວ kikeo ສະເໝີຕົ້ນສະເໝີໄປ ແລ້ວກະຮັກບ່າວ kikeo ຕະຫຼອດໄປເດີທຸກຄົນເດີ. ຮັກນ້ອຍໆ ແຕ່ຂໍໃຫ້ຮັກນານໆເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວ kikeo ຂໍລາໄປກ່ອນ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.